ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະໄປໄດ້ໝາກສົ້ມມາເນາະ ເປັນໝາກມ່ວງກະສໍນ້ອຍ ແລ້ວກະໝາກສະຕໍເບີຣີ ດຽວຊິເອົາມາເຮັດຊົ່ວໃສ່ປາແດກ ແລ້ວກະເຂົ້າຂົ້ວ ແລ້ວກະຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ ໄປ ໄປກິນນຳກັນເດີ້. ໝາກສະຕໍເບີຣີ ແລ້ວກະໝາກມ່ວງກະສໍນ້ອຍເນາະ ນີ້ມີສອງຢ່າງມື້ນີ້ ດຽວຊິເຮັດແຈ່ວເກືອ ແລ້ວກະເຮັດຊົ່ວພ້ອມ. ເຮົາກະມາທຳຄວາມສະອາດ ລ້າງນ້ຳ ລ້າງຢາງມັນອອກກ່ອນເນາະ ຈະມີຢາງ. ລ້າງອີກ. ມີຄົນບອກວ່າໃຫ້ຮ້ອງເພງ ອ່າ ຮ້ອງເພງຕອນແຕ່ງກິນ ຫຼືວ່າແບບເຮັດຄລິບ ອ່າ ຮ້ອງເປັນສຽງສົດເນາະ ກະ <laughs> ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ດຽວຊິຮ້ອງໃຫ້ຟັງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ລ້າງໄປນຳ. ຢູ່ກ້ອງໃຕ້ລາງ ອ້າຍມາສັ່ງ ລືມໄດ້ແທ້ນໍ ລືມແລ້ວຊັ້ນບໍ ບ່ອນເຮົາລໍພົບກັນແຕ່ເກົ່າ ລືມຄົນເຄີຍຢູ່ ນັ່ງຮຽງຄຽງຄູ່ກັບອ້າຍເໝືອນເງົາ ຄັນບໍ່ຮັກເປັນຫຍັງບໍ່ເວົ້າ ອັນນີ້ພັດເປົ່າແຂນກາຍໄປວັງວັງ. ນີ້ລ້າງປະມານນີ້ເນາະ ຊິຕັດຍາວຕັດແນວໃດກໍໄດ້ເນາະ ເອົາທີ່ແບບວ່າເຮົາມັກ. ເອົາໃນມັນອອກພ້ອມ. ແບບນີ້ ເຮົາຈະ ທີ່ຈິງອະ ຕັດຈັ່ງຊີ້ກະໜ້າຈະໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເພື່ອຄວາມສວຍງາມນຳ. <laughs> ມາຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງອີກ. ຄັນທະບູລີ ທີ່ນີ້ເປັນທີ່ເກີດນາງ ສາວທາດຍິງຮັງ ຫົວໃຈຍັງວ່າງ ບໍ່ມີຄູ່ຄອງ ທຸກຄືນນັ້ນນາ ຫົວໃຈປວດຮ້າວ ນ້ຳຕາໄຫຼນອງ ຄົນບ້ານປ່າສາວນາຢ່າງນ້ອງ ໃຜຈະລອງປະຄອງຫົວໃຈ. ເອົາມາ ເຮົາຊິຊົ່ວປະມານນີ້ເນາະ ແລ້ວກະນີ້ ຊິຊົ່ວປະມານນີ້ ແລ້ວກະທີ່ເຫຼືອກະເອົາໄວ້ຈ້ຳກັບແຈ່ວກິນເນາະ. ມາຊົ່ວກັນເລີຍ ເລີ່ມຈາກໃສ່ໝາກເຜັດເນາະ. ໃສ່ຕາມມັກເດີ້ ໝາກເຜັດປົ່ນ. ນີ້ ແປ້ງນົວເນາະ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ. ພໍ ພໍ ນ້ຳຕານ ໃສ່ໃຫ້ມັນນັ້ນແບບຕັດສົ້ມ ແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ. ກຸບ ນ້ຳປາແດກเนี่ย อืม เอาใส่อีก สิเค็มค่ะ โอ้ ตามกล้องแล้ว <laughs> กินมาละ มาสิซิมเด้อ นี่หน้าตาของซั่ว มันก็บ่ได้ดำแห้งดอกมันมืดเนาะ อยู่ในเฮือนครัว ซั่วหมากสตรอเบอรี่แล้วก็หมากม่วงกระสอ นี่กะหมากม่วงกับหมากสตรอเบอรี่ที่ว่าเตรียมไปกินกับแจ่วเกลือเนาะ เพราะว่าหลานสาวก็ว่าสิกินนำ เพิ่นบ่กินซั่วเพิ่นสิกินแบบจ้ำแจ่วเพิ่นว่า มาสิ
สบายด
สบายดีี หลานสาวเกวลิน มื้อนี้อ้ายเพิ่นบ่สำบายช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้มีคลิปร้องเพลงเนาะ มีแต่มากินส้มให้เบิ่ง อ่ะ เจ้าสิกินอันใด ซิมให้เพิ่นเบิ่ง จ้ำบ่แจ่ว อันนี้ก็แซ่บแล้วนี่ มา ซั่วหมากส้ม อืม
หวาน
แซ่บบ่ จ้ำบ่ ซิมบ่ อืม อืม รีวิวบ่ <laughs> อืม
แซ่บ
ของมักเพิ่นเลย ในเสื้อเพิ่นกะ <laughs> จังมักส่ำใดนะ หลานชายก็บ่สำบายเนาะช่วงนี้ ไข้หวัด อากาศเปลี่ยนแปลง ซิมเบิ่ง
แซ่บ
แซ่บบ่อืมแมงวันก็มา มันก็สิลมแหน่เด้อเพราะว่ามื้อนี้บ่รู้เป็นหยังว่าลม ลมเบิดมื้อเลย มาเด้อมากินนำกันเด้ออืมน้ำจ้ำอืมกินให้เพิ่นเบิ่งมีแข้วอยู่บ่เฮ้ย <laughs> ส้มบ่กินกับแจ่วเกลือเนาะอืมส้มส้มบ่อืมเจ้าก็กินอันนี้เพิ่นก็อยากกินนำกินนำกันมีไผมักกินบ่มักซั่วมักกินส้มอืมกินอีกบ่เนี่ยบ่กิน
เผ็ด
เผ็ดกินแล้วส่วงเลย <laughs> อ้าวมันก็เป็นหวัดคือกันแต่ว่าบ่ได้ไข้คืออ้าย
บ่ได้ไข้แรง
อากาศมันเปลี่ยนรักษาสุขภาพกันเด้อจ้ำแจ่ว
นี่
จ้ะ
แดง
อืมหวานแข้วบ่แดงแล้วบ่ <laughs> อืม <laughs> แซ่บคัก
สຽงมันมาเองของกิน
อืม แซ่บคักแล้วเนาะ <laughs> ทบ <laughs> ไข่ ยังบ่ทันอันนี้ มากินส้มแหน่
ส้มหรือหวานสตรอเบอรี่ หวาน
ตัดต้นไม้ก็ว่าได้เมี้ยนซ้ำข้างหลัง เสียงแมวก็ฮ้อง กินส้ม เซาไวไวเด้อ เพิ่นอยากฟังเพลงล่ะ <laughs> เอาจ้ำ อืม ผู้นี้นะ ของมักเพิ่นได้เนี่ย ตอนนี้ก็กินแล้วล่ะเนาะ พากันอิ่มแล้วก็สิลาทุกคนไปเพียงแต่ส่ำนี้เด้อ ฝากติดตามพวกเราแหน่เนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิหาแนวมากิน แล้วก็สิเฮ็ดอันแนวกินสู่กินเนาะ อ่า บอกเพิ่นแหน่ ติดตามพวกเราแหน่เด้อ
ติดตามผลกันเด้อ
มื้อนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย.